ปินสุดฮอตจากค่าย เอ็ม โฟร์ Music ขอเสียงอีกครั้งแล้ว โอ้โห ชอบมากแฟนคลับแบบเลิศมากเลยนะคะ เดี๋ยวทุกท่านจะได้พบกันอย่างแน่นอนค่ะอ่ะไหนทีนี้ต้องมาขอเสียงแฟนคลับของแต่ละท่านกันบ้างแล้วแหละ ไหนใครมารอเจอชายกลางจ้า ว้าว ไปต่อนะ เจอชายกลางแล้วไหนใครมารอเจอ ทีมและทีบ้างเอ่ย เสียงไม่ตกเหมือนกัน แล้วใครมารอเจอคะก้าวปอยรันเกมแน่นอน โอ้เสียงดังมากขึ้นอีกให้กับคู่น้องใหม่เจมส์ฟอกค่ะ แล้วใครมารอเจอน้องแซลินคะ โอ้ แล้วอีกหนึ่งคู่นะคะไมค์กับมินตี้ค่ะ โอ้โห เสียงไม่เคยแผ่วและคู่สุดท้ายมารอเจอบอสกับออสค่ะ โอ้ สุดยอดมาก โอ้โห โอ้โห ทุกคนคะ ขอเสียงดังทั้งหมดทุกคนเนี่ยรวมพลังกันเลยนะ ขอเสียงดังๆให้กับ เอ็ม โฟร์ Music
ดี มันก็คงจะดีนะเออแต่คนที่ชอบฉันคือเธอ คงจะดีอยู่ไม่น้อยเลย ลา รอใครสักคนเข้ามา คนที่เขานั้นกล้ามองตา ไม่ทำร้ายฉันเหมือนใครใครก็ได้แต่รอต่อไป รอต่อไป ทนต่อไป ทนต่อไป ไม่มีใครมันชักจะอยู่ไม่ไหว มาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายวุ่นวายสักที แปลกที่ฉันนั้นไม่กล้าจะบอกกับคนอื่นที่เขาเข้ามาตลอด แต่กับเธอทำไมรู้สึกแบบนี้ยัง ฉันก็ยังไม่เจอสักที คนที่รักฉันดีๆมีอยู่ไหมจะต้องรออีกนานเท่าไรก็ได้แต่รอต่อไป ทนต่อไป ไม่มีใครเหมือนฉันที่อยู่ไม่ไหว มาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายวุ่นวายสักทีกันตลอดเธอได้จะขอของหัวใจฟังแรงๆลมๆเธอเธอไม่ชมจะเขินเท่าไรเกิดมาทั้งทีดิขออีกสักทีดิอยากมีความรักดีๆแต่ขอเป็นเธอเดินเลยได้ไหมและฉันก็ยังไม่รู้คนมีความรักมันเป็นแบบไหนถ้าเธอมายืนตรงนี้คงเหมาะสมดีเธอว่างั้นไหมช่วยฉันหน่อยเธอช่วยมองฉันหน่อยอยากให้มองบ่อยๆเธอช่วยมาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายวุ่นวายมาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายวุ่นวายสักที สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ chaiklang นะครับ จากค่าย เอ็ม โฟร์ Entertainment ครับ ครับก็ ก็เพลงที่เพิ่งจบไปนะครับ ชื่อเพลงว่ามาเป็นนะครับ เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กครับ แล้วก็ไหนใครเคยดูแล้วบ้างไหน ยกมืออึ๊บอึ๊บ อ่าเยอะเยอะนะ <laughs> ก็ เพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงที่ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าเพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน เพลงชื่ออะไรนะ เพลงชื่ออะไรนะ อะไรกลางๆนะ โอ้ยผมตื่นเต้นนะเนี่ยโชว์ครั้งแรกเนี่ย <laughs> พร้อมไหมฮะช่วยร้องนะโอเคพร้อมไหมถ้าพร้อมเราไปเจอกับลูกคนกลางเลยครับ ไม่เคยมีความรักสักที หรือเพราะฉันหน้าตาเฉยๆเธอเป็นใครมาช่วยฉันเลยได้ไหม อยากจะมีกับเขาสักทีปากคนนี้ก็พูดไม่หยุด เมื่อไรหนูจะมีเนื้อคู่กับเขาสักที อาจจะยังไม่มีราศีที่คู่คนกลาง อยากจะรู้เกิดเป็นฉันต้องอาภัพเรื่องความรักหรือไง เกิดมาเป็นลูกคนกลางรักกันเลยไม่เคยจะสน ไปหลงรักใครสักคนก็ได้แต่หลงรักเขาข้างเดียว อยากเกิดเป็นลูกคนเดียวเธอจะเลี้ยวมามองมาจ้องมาคล้องมาเกี่ยว อยากจะมีวาสนาอยากให้เธอช่วยเป็นแฟนหน่อย ผิดผิดผิดมันอาจจะผิดที่ตอนผมเกิด ไม่เกิดมาช้ากว่าพี่แต่ติดตรงที่ผมเกิดมาเร็วกว่าน้อง หรือผมต้องย้อนกลับไปในตอนที่อยู่ในท้องต้องฟ้องคุณแม่หรือบอกคุณพ่อว่าขอได้ไหมให้ผมได้เกิดมาก่อน อาจจะยังไม่มีราศีที่คู่คนกลาง อยากจะรู้เกิดเป็นฉันต้องอาภัพเรื่องความรักหรือไง เกิดมาเป็นลูกคนกลางรักกันเลยไม่เคยจะสน ไปหลงรักใครสักคนก็ได้แต่หลงรักเขาข้างเดียว อยากเกิดเป็นลูกคนเดียวเธอจะเลี้ยวมามองมาจ้องมาคล้องมาเกี่ยว อยากจะมีวาสนาอยากให้เธอช่วยเป็นแฟนหน่อย เกิดมาเป็นลูกคนกลางรักกันเลยไม่เคยจะสน ไปหลงรักใครสักคนก็ได้แต่หลงรักเขาข้างเดียว อยากเกิดเป็นลูกคนเดียวเธอจะเลี้ยวมามองมาจ้องมาคล้องมาเกี่ยว อยากจะมีวาสนาอยากให้เธอช่วยเป็นแฟนหน่อย เป็นแฟนให้ได้ไหมครับ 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 เป็นแฟนอะ
เป็นไงฮะชอบไหมฮะ 可爱吗โอเค <laughs> ก็อย่าลืมนะครับทุกคนไปชม เอ็ม วี ลูกคนกลางได้ที่ เอ็ม โฟร์ Music นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ drop ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วครับโอ้ไม่เป็นไรครับผมก็ อย่าลืมนะครับ ฝากเพลงลูกคนกลางด้วยครับ แต่ตอนนี้ ข้างหลังเวทีเหมือนป๊าป๊ากับดาดาทะเลาะกันอะไร รักไม่รักอะไร อยากรู้ไหมเขาทะเลาะอะไรกัน อยากรู้ เดี๋ยวให้เขามาบอกเอง โอเคไหม เดี๋ยวต่อไปขอเชิญพี่ทีพิธีครับ